ซึ่งสะพานไฟตัวนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้แล้ว
สวัสดีครับทุกท่าน
เพราะเรามีระบบ เขาเรียกอะไรกล่องควบคุมตัวใหม่นะฮะซึ่งเราจะติดไว้ด้านในเลย
safety cut ตอนนี้เราจะทำอะไรครับ
แต่ว่าเราต้องย้ายสายไฟ
ย้ายเมนเลย
เราจะย้าย
เพราะว่าสายมันจะไม่ถึง
ย้ายเมนเนี่ย ย้ายเมนสาย
ปกติสายเมนมันเข้าตรงเสานั้นเนาะ
ใช่
ใช่
เราจะย้ายเข้ามาฝั่งนี้
ให้มันได้มาตรฐานเลย
เราจะมาฝั่งนี้
ให้มันได้มาตรฐานเพราะว่ากล้องควบคุมมันอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วที่สำคัญคือ ต้องตัดไฟก่อนเนาะ
ยัง เฮ้ย
เราต้องมาถอดไฟออกก่อนมาผมถือกล้องให้ก็ได้
ยัง เอานะเอาไม่ได้เอิร์ธ
บันไดไหม
ผมไปดูพี่บ่าวก่อนนะสิ
เอาบันไดมา สิ่งสำคัญคือต้องถอดไฟก่อนเนาะ
ใช่
เพราะว่าถ้าไม่ถอดไฟเนี่ยมันอันตรายเนาะ
อันตรายสูงมาก
อันตรายมากเลย ต้องถอดไฟออกก่อนนะท่านผู้ชม
ถูกหลังหรือเปล่า
เลย
มัน
ใส่
น่าจะเป็น
นี่นะบนนะ
ตัวเหล็กตัวบนอะ
เหล็กตัวบนพี่บ่าว
เหล็กตัวบน
ตัวหม้อนะครับเพราะว่า ไฟมันจะได้ ไม่เป็นอันตรายกับพวกเรานะ
เช็คพี่บ่าวก็เช็คไฟนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวถอดตรงนี้เสร็จดูฝั่งนู้นนะไฟยังมาป่ะ เผื่อปิดหม้อ
นี่พี่บ่าวก็จะมาถอดไฟ
พี่บ่าวทำแบบช้ำอุ้ยผมถ่ายตรงไหนเนี่ย
โอ้พี่บ่าวชำนาญมากเลย
ผมลืมหันกล้องให้พี่บ่าวเลย
ทำงาน ในหัวตะวันเนี่ย
เหมือน ทำงานไฟตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ
เปิดมาทำงานไฟเลย
เหรอ
วินาทีสำคัญครับย้ายสายเมน
กอดเสาไฟออกมาเลยหรือเปล่านี่
โอเคไป
ย้ายตอนนี้จะย้ายสายไฟแล้วทุกคน
อย่าสบายใจเราไม่ต้องกลัวนะเราไม่ต้องระแวง
ไฟยังมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คก่อนเดี๋ยวต้องมี
ใช่หลังนี้เอ่ยดู
ไม่รู้อ่ะบ้านหลังโน้นหรือเปล่า
เอาดูไฟดินี่เอารถนี้รถนี้นี่
ฮะ
เอารถนี้
รถนี้บ่
หน้ามันนี่ก่อน นี่กะ
ฮะกลายเป็นรถผมเกะกะเฉยเลย
ยังดูรถโดนไล่นะ มีไฟเปล่า
เ
โอเคครับคลิปนี้ก็
ดี๋ยวจะขยับตรงนั้น
น่าเจอครับรอสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขยับรถให้ทีมงานก่อน
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
ปิดหลัง
ยังไงไฟยังมาอยู่ อ้ยา
โอ้เมื่อกี้ยังจมอยู่เลย
เอาดีดูหลังนี้ ดู
โอ้ย
ไฟข้างล่างนู่น โอ้ตายแล้วกูนี่
แต่แล้วพี่บ่าว ไปถอดไฟบ้านอื่นเขา
เอาแล้วเอาแล้ว
งานเข้าแล้ว
โอ้โห
เอาเลยสายชวนนี่
นี่โชคดีที่ผมไปดูไฟก่อนเมื่อกี้
ไอ้ยาย
ดูใส่ดิ
รีบเลยทีนี้เร่งเลย
แล้วชัวร์ใช่ไหมเนี่ยหลังเนี่ยนะสรุปตัวข้างล่างน่ะ
ชัวร์
ฮะ
โอ้โห ไป
ไปนี่อ๋อ
ไฟยังไปอยู่เมื่อกี้
มันใช่หรือเปล่าพี่บ่าว
โอ้ล่างข้างล่างเลย
ตัวล่าง
ฮะ
ล่างล่างโอ้นี่เขาใช้ไฟอยู่นี่
โอ้ยเขาใช้ไฟอยู่ไฟเขาดับหมดเลย
พอเสียบปุ๊บหม้อหมุนเลยแสดงว่าเขาใช้ไฟด้านล่างอยู่
เฮ้ยเขาที่ไฟดับเลย มันขึ้นพ้นอยู่
เขานึกว่าไฟดับไปนะ
ก็ เราเป็นคนถอด
เขาเริ่มหาสาเหตุ
ตอนนี้นะฮะไฟคนหลังที่เราไปถอดเนี่ยน่าจะเป็นหลังโน้นเนาะ
ใช่หลังที่อยู่ด้านล่าง
หลังด้านล่างนะฮะ
โอ้
ไฟดับนะ
เข้าเรา
เพราะว่าเราไปถอด
โหเมื่อกี้ถือไขควงออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยเมื่อ
ใช่เมื่อกี้ชมเลยนะเมื่อกี้เนี่ยผมพูดเลยนะในคลิปเลย
กี้อย่างเซียนเลย
นะ สุดท้ายถอดผิดหม้อ
ไม่เป็นมุกเป็นมุก
อ๋อมุกเหรอพี่บ่าว
เป็นมุกของพี่บ่าว
อ๋อจริงๆถูกอยู่รู้อยู่
ใช่ โหมือสั่นเลยทีนี้
มือสั่นเลยเขินไงเขินอ่ะสรุปก็คือต้องย้ายมา <laughs> ถอดด้านล่างแทน
ชัวร์ช่วยดู
ชัวร์
ชัวร์เฮ้ย
ไม่รู้เฮ้ยอะไรอะไรจิ้งจก
อะไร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 
จบไหลออกมา
เสียระบบหมดเลยช่างไฟตกใจจิ้งจก มันใช่เปล่านี่ช่างไฟนี่ ตกใจไหมกระทั่งจิ้งจกวิ่งออกมา
จับช่วยนี่ตอนนะนี่เมนนะ
เอ อ
โอ้
เนี่ยเราถอดด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมไปเช็คไฟให้นะ
โอเคชัวร์นี่มี
ชัวร์
นี่คุณพ่อมาหาแล้วแหละ
มาไม่เจอไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อมันเล่นด้วยแหละ
โอ้
ไปขึ้นเรือด้วยนะ
เดี๋ยวผมจะย้ายรถก่อน เดี๋ยวย้ายรถหนีก่อน เดี๋ยวเช็คไฟพี่บ่าวใครควงวัดไฟเลยตรงสะพานไฟ
เปิดดูว่าโอเคแล้ว
ผ่านแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะย้ายรถก่อนนะท่านผู้ชมเอารถหลบๆไปทางโน้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ขูดขีดรถ
โอเค มั่นใจเฉยเดินมา
ไอ้มาหาไม่พื้นที่ไหน
พี่กำลังหมุนนะสู้เหรอ
เออ
ไม่ใช่
ดูอันไหนของไหนหลัง
เดี๋ยวเรา เออพอไปเงี้ยพอไปเงี้ย เอ๊ะไม่ใช่ว่าไง มีห้องเหรอ
มันก็ไม่ได้ กินอยู่มันยังเข้ามันยังน้อย ย่ำเลยไม่ไปย่ำ โอ้ยย่ำมันเปื่อย มันน้อย
เอาเล่น ขึ้นเก้นั่นน่ะ เออเก้ชื่อเลย ตัวเล็ก เออคือเก้มาตัวน้ำกินตัดเลย
ลองดูหรือยังไฟน่ะ
ไปดูแล้ว
ฮะ
ลองแล้ว
ลองแล้วบอกกัปตัน
ใช่
เมียได้
เดี๋ยวผมจะไปรื้อตัวนี้ให้นะ
ใช่
กัปตันจะไปรื้อใช่ไหม
ผมไปรื้อตรงนี้ก่อน
โอเคกัปตันรื้อ ตรงไหนคนละเสาเลย มันมีสองเสานะ
ผมเอาเสานี้ให้
โอเค เดี๋ยวผมไปรื้อเสานี้ให้นะ
งั้นผมเอาเสานั้นน่ะ
เ
เดี๋ยวผมจะมารื้อตรงนี้ให้นะท่านผู้ชม
มันยังเด็กอยู่นะ
ทีมงานเราก็ แบ่งกันทำงานนะท่านผู้ชม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ สว่าง
เฮ้ยปอนหลวง
ไป อะไรไปไหนป้า ไอ้กูนั่นน้องป้าเดือ
ไม่มีก็ตื่นเอง
ไปไวเลย
บ่าวไปสู้สวัสดีครับ
มาพี่มาพี่
มาถึงวินาทีสำคัญครับผม รอครับรอ
พี่บ่าวเช็คไฟเลยใช่ไหมไม่มีนะ
ตัดเลยขึ้นตัดบนเลย
เดี๋ยวแตะดูก่อน
เรามาย้ายไปเมน
เบานี่เราต้องออกไหม
รอเลย
เดี๋ยว จะถอด
ไลน์ก็ตกใจแล้วนะคะ
เดี๋ยวมันย้ายไปฝั่งโน้นทีนะ เฮ้ย อะไร โอ้โหตกใจหมดเลย
เฮ้ยระวังมันล้มใส่รถนะ
เออฮะ
จับไม้ไฟด้วยนะ
เออ
ลุกแล้วเอาไม้ไฟออกก็ได้ลุกแล้ว
บอกให้เอาไม้ไผ่ออกก่อน
เอาไปได้ในตัดหมดเลยเคลียร์หมดเลย
กดถ่ายกล้องผมเลย
เพราะว่า เดี๋ยวอันตรายเนาะ
สายเมนนะทุกคน
ย้ายมาฝั่งโน้นเลยหาตู้เลยครับผมไอ้ทีนะ มีตู้ safety อย่างดีนะครับผม
จะย้ายเข้า
จากตัวเดิมก็เป็นเอาธรรมดา ครับ ยังไงก็ช่างไฟในตำนานครับผม เอาพี่มันก็เอาอะไรมาตัดหน่อยบน
เอาแบงจะเบิดบ่แบตเบิด
เออมาดี
เจ้าฮัดเส้นเจ้าห้อยเส้นนี้ก็ได้
โอเค มีใจเนาะ
โอ้บอกแน่
โอเค ไปอยู่ครับผม
อันนี้ตอนนี้ก็ทำการ
เอามาเลยมา เดี๋ยวขอดูงานทำงานเป็นก่อนดูก่อน ทำเอวดูก่อนเป็นไงเดี๋ยวทำโฟร์แมนก่อน ทีมงานเราต้องเป็นทุกคน
บันไดมาในลูก
ไปดูคุณงานก่อน
จบงานนี้ก็จะได้ เป็นการ เป็นช่างกันทุกคน
นี่ก่อนสมัยก่อนนี่สมัยก่อนดิ
สมัยก่อนคุ้มนะท่านบอก
เขาทีบมาล้มแล้วทั้งทีบ
เพราะว่าเป็นคนกระทิบคุ้มแนวนี้
ทีบเลยล้มเลย
คุ้มงานแนวนี้ ลูกน้องนะทีมนะ
ทีดิ ไม่ทำพูดมากอีกเลย
มันคือโพดแท้หมอนี่เพราะว่าเลยเนาะลูกน้องเนาะ
ดีดี
ลูกน้องลูกน้อง
ตัดออก ได้เลยได้เลย
โอ้
นี่ป่ะ
บ้านของเราคนหน้าอย่างนี้แหละ
วางมือไม้มือวางหลัก
ตรงนี้ย้ายๆนะฮะ
เฮ้ย
วางอย่าตกใจ
กัปตันนั่นแหละ
เพราะว่าบางครั้งมันก็ตกใจเองก็มี
อย่างเช่นผมเอง ตกใจตุ๊กแก
เอาแต่สายไฟออกก็ได้
นี่ก็ออกไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาให้มันโล่งไปเลย
ให้ได้จะให้
อ่ะพี่วาว
นี่จะหันนี้
จับให้
เฮ้ยช่วย อะไรนะ ทีนี้ว่าจะไปทำงานว่าจะดูเฉยจะทำเนาะ
เอาอันนี้เอาลงเลย
สุดท้ายก็ได้เฮ็ดบ่ลูกพี่
เอาไว้แม่ไฟคนหันเอาไว้ให้แม่ ไฟบินเลย
เขาไม่ได้มา
แม่เขาตกใจไฟดับเมื่อกี้บอก
กูให้เพิ่นออกไป
เขาตกใจไฟดับเมื่อกี้นี่แหละนี่
โอ้ยขอตาหาช่างไฟเว้ย
อยากขึ้นสายไฟ
ไม่น่ายก เราไปเอาไฟเขาออกนี่ เก็บไฟในตำนานมั่วถอดไฟมั่วเลย ย้ายมาคนนี้เลยย้ายมานี่เลย
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวกินต้นอะดอกเดินกันไปเสียบดิน
เดี๋ยวเสียบอันนี้ไว้ให้เหมือนเดิมก่อน
ว่าปลอดไฟนะครับผม มาคนนี้เจอ ได้ได้ได้มาได้
มันไม่มาแล้ว
มาจะลองยกมา เอาใจดึงเนาะ ดึงดูเพื่อน อ๋อดูเพื่อน
เอาไว้ให้คืนไว้เหมือนเดิม
มันพอ ดึงมาก็เยอะเอง
โอเคครับผมรื้อสายไฟนะฮะ ไปทางโน้นนะท่านผู้ชมเข้าเมน หลักทางโน้น โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ